สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับในวันนี้ก็จะมาคุยกันในหนังสือยอห์นนะครับก็ อยู่ใน พระคริสตธรรมภาคพันธสัญญาใหม่นะครับก็ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างก็จะมาพูดในเรื่องของพระวาทะก่อนนะฮะในหัวข้อคือพระวาทะทรงบังเกิดเป็นมนุษย์นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยก็ ในคำว่าพระวาทะบังเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยจะอยู่ในข้อ14นะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเราเรียนกันได้เนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะเรียนได้สัก3ข้อหรือ5ข้อนะฮะแต่เดี๋ยวจะอ่านไปก่อนนะฮะแล้วก็ พออ่านยอห์นเนี่ยแล้วผมจะโยงกับหนังสือปฐมกาลนะฮะก็คืออยู่ใน พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเป็นเล่มแรกเลยนะครับ นี่มาอ่านให้ฟังนะยอห์น 1 พระวาทะทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาลพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมา โดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้นไม่มีสักสิ่งหนึ่งที่เป็นอยู่นอกเหนือพระวาทะ พระองค์ทรงเป็น แหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดไม่สามารถเอาชนะความสว่างได้ มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่ายอห์นนะพระเจ้าทรงใช้มาชื่อยอห์น ท่านมาในฐานะสักขีพยาน เพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้น เพื่อว่าทุกคนจะได้เชื่อเพราะท่าน ท่านไม่ใช่ความสว่าง นะฮะแต่ท่านมาเพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่าง ความสว่าง แท้ที่ทำให้มนุษย์ทุกคนได้เห็นความจริงได้นั้นกำลังเข้ามาในโลก พระองค์ ทรงอยู่ในโลก พระเจ้าสร้างขึ้นมาทางพระองค์ นะฮะแต่โลกนี้ไม่รู้จักพระองค์ พระองค์เสด็จมายังบ้านเมืองของพระองค์ แต่ชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ไม่ต้อนรับพระองค์ แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์นั้น คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์ นะครับ พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า ซึ่ง ในฐานะนั้นพวกเขาไม่ได้เกิดจาก เลือดเนื้อหรือกามแต่เกิดจากความพระประสงค์ของพระเจ้านะฮะ แล้วก็ ไม่ได้เกิดจากความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากความพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ และในข้อที่14นะที่เป็นหัวข้อของพระคัมภีร์ตอนนี้ก็บอกว่าพระวาทะทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับ พระบุตรองค์เดียวของพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริงนะครับอันนี้ผมจบแค่ข้อนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว15ค่อยต่อกันเพราะว่าวันนี้จะพูดถึงในเรื่องของ พระวาทะนะครับทีนี้เนี่ยใน รากศัพท์นะในภาษากรีกเพราะเขาใช้ภาษากรีกในการเขียนพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่นะครับก็คำว่าพระวาทะเนี่ยก็คือ logos นะ logos นะ ก็เหมือนกับคล้ายๆว่า logic ก็เป็นตรรกะใช่ไหมอันนี้ logos ก็จะบอกว่าในเป็นคำที่ เขาเรียกว่าเป็นพระวาทะเป็นพระคำนะฮะทีนี้เนี่ยผมก็อยากจะ ยกไปเชื่อมโยงกับ พระคัมภีร์ปฐมกาล พระคัมภีร์ปฐมกาลบอกว่า ในปฐมกาล พระองค์ทรงเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเอาแค่นี้พอนะฮะ สังเกตว่าสำคัญยังไงในภาษา คือเขาใช้ภาษาฮิบรูในการ เขียนภาพพันธสัญญาเดิมนะก็จะบอกว่า บาราชิตนะฮะ บาราแล้วก็เอโลฮิมนะก็คือว่าคือบารานี่คือการเนรมิตสร้างกับเอโลฮิมก็คือเอโลฮิมก็คือพระเจ้าสร้าง นะฮะในปฐมกาลคือบาราชิตเนี่ยก็แปลว่า ในปฐมกาลนะครับ ในการเริ่มต้นนะฮะ เริ่มต้นนี่หมายความว่าเริ่มต้นในช่วงที่มีเวลานะฮะแต่ว่าพระเจ้านั้นอยู่เหนือกาลเวลาอันนี้หมายถึงว่าพูดง่ายๆว่าลด เขาเรียก scope down นะฮะลดลงมา ในความเข้าใจของมนุษย์นะฮะเพราะนี่เป็นพระคัมภีร์เนี่ยพระเจ้าทรงให้ผู้เขียนได้รับการบันดาลใจมาแล้วก็เป็นเหมือนกับจดหมายรักจากพระเจ้าสู่มนุษย์ เพราะฉะนั้นก็จะจำกัดด้วยในเวลาสถานที่นะฮะแต่ก็จะมีในเรื่องของคำพยากรณ์ในอนาคตแล้วก็เป็นนิมิตนะแต่อันนี้กลับมาก่อน กลับมาที่นี้ที่บอกว่าคำว่าเนรมิตนะฮะ สร้างคำว่าบาราเนี่ยบาราเป็นภาษาฮิบรูที่เขาบอกการเนรมิตสร้างเนี่ยไม่ใช่คือปกติถ้าเราสร้างบ้านใช่ไหมเราก็จะต้องมีอิฐหินปูนทรายมีเสาเข็มมี อุปกรณ์เครื่องมือวัสดุต่างๆแต่ว่าเราก็ต้องไประเบิดภูเขามาใช่ไหมฮะไปเอาทรายมาไปขุดอะไรขึ้นมาเพื่อจะมาขุดดินมาถมที่อะไรเงี้ย สิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้ว ก่อนที่เราจะเอามาสร้างเป็นตึกสร้างบ้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าคำว่าบาราเนี่ยแปลว่าการเนรมิตสร้างจาก สิ่งที่ คือว่างเปล่าไม่มีอะไรแล้วก็ ปิ๊งขึ้นมาแล้วก็ปรากฏขึ้นมานั่นคือพระเจ้านะครับมนุษย์ทำไม่ได้นะแล้วก็คำว่าเอโลฮิมเนี่ยก็คือเป็นจะมีเอโลฮานะก็คือเป็น เอกพจน์แต่ว่าเอโลฮีมเนี่ยเป็นพหูพจน์ ทำไมสำคัญ ก็เพราะว่าในความเชื่อของศาสนายูดาห์นะครับก็คือคนยิวเนี่ยแล้วก็แม้กระทั่งศาสนาอิสลามก็จริงนะครับที่เรียกคือจะบอกว่าพระเยซูนั้นเขาเรียกว่าอีสาใช่ไหมครับแต่ก็บอกว่าเป็นลูกพระเจ้าแต่ไม่ใช่พระเจ้าหรือเปล่าหรือเป็นศาสดานะฮะนี่ก็เป็นความเข้าใจที่เขานั่นกันเชื่อกันแต่ว่า และอันเนี้ยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่เชื่อศาสนายูดาห์หรือคนยิวเนี่ย มีความลำบากใจมากที่จะต้อนรับพระเยซูว่า คุณเป็นพระเจ้าไม่ได้หรอกเพราะพระเจ้ามีพระเจ้าเดียว ในบัญญัติ10การบอกว่าให้นับถือพระเจ้าองค์เดียว ผมก็ต้องยกตัวอย่างคำนี้ก็ว่าเอโลฮีม นะในคำว่าพระเจ้าในปฐมกาลเป็นพหูพจน์ ทีนี้ก็คือเป็นพหูพจน์อย่างไร ก็ในปฐมกาลบอกว่าพระวิญญาณนั้นลอยอยู่เหนือน้ำ <laughs> ใช่ไหมอันนี้ก็พูดชัดเจนแต่ว่าในการแล้วก็การสร้างของพระองค์คืออะไรพระองค์ทรงตรัสว่า ใช่ไหมให้มีการ ฟอร์มก็คือจัดรูปทรงของโลกของ พื้นพิภพนะฮะแล้วก็ดึงน้ำขึ้นไปเป็นอากาศเป็นน้ำใช่ไหมฮะแยกน้ำออกไปแล้วก็พระองค์ทรงตรัสนะฮะแล้วก็บอกว่ามีดวงสว่างนะฮะเป็นดวงนะกลมอันนี้พระคัมภีร์ก็บอกไว้แล้วก็คือว่าอ๋อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ใช่ไหมครับก็เป็นการให้เวลาและพระองค์ก็ทรงเห็นว่าดีแต่นี้ลองไปอ่านในปฐมกาลเองแต่ก็จะบอกว่า คำพูดที่สำคัญที่สุดคือว่าพระองค์ทรงตรัส การตรัสก็คือวาทะนั่นเองนะฮะ ตรัสออกไปนะฮะทีนี้เนี่ย ผมมีข้อสังเกตให้นิดหนึ่งแล้วกัน ในเรื่องของ การที่เป็นการกระทำเนี่ยหรือสิ่งที่กระทำออกไปเนี่ย จะเป็นบทบาทและหน้าที่ของพระวาทะหรือพระบุตรหรือพระเยซู พระเยซูลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหมตายเพื่อเราเราสามารถสัมผัสแต่ต้อง มนุษย์ 100% และพระเจ้า 100% ได้แต่เป็นมนุษย์ที่ไม่มีบาปอันนั้นก็คือการที่พระเยซูหรือก็ในเรื่องของ ที่ ในพระคัมภีร์ปฐมกาลนะฮะในตอนที่อับราฮัมนั้นต้อนรับ นะฮะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจะมีทูตสวรรค์มากับอีกท่านหนึ่งที่มาด้วยแต่อย่าลืมว่าอับราฮัมถอดรองเท้า การถอดรองเท้านั้นเพราะว่าที่นั้นเป็นที่บริสุทธิ์นะก็คือเหมือนกับว่าการถอดรองเท้าคือ เป็นลักษณะเป็นเงื่อนไขว่านี่บริสุทธิ์นะท่านถอดรองเท้า ใช้กับพระเจ้าเท่านั้นจำได้ใช่ไหมที่โมเสสอยู่ไปอยู่ที่พุ่มไม้ไฟเนี่ยถอดรองเท้าเหมือนกันนะการที่พระองค์ลงมาปรากฏเนี่ยถึงบอกว่าตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าถ้าเรามองในรายละเอียดนั้นจะรู้ว่า พระเจ้าลงมาเนี่ย หลายหลายครั้งแล้วก่อนที่จะมาเป็น พระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นการตั้งข้อสังเกตนะฮะอันนี้ไม่ใช่ความคิดส่วนตัวของผมแต่ว่า นักศึกษาพระคัมภีร์นักศาสนศาสตร์เยอะแยะก็บอกว่าก็ให้ข้อสังเกตที่ผมบอกว่า ถอดรองเท้านะนี่คือทำไมเพราะที่นี่บริสุทธิ์อะไรเงี้ยก็เป็นในรายละเอียดของแต่ละ เขาเรียกอะไรทุกรายละเอียดเนี่ยมันมีสำคัญที่บอกเมื่อกี้พระเจ้าพระหูพจน์ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยว ก็กลับมาในเรื่องของ ยอห์นที่บอกว่าพระวาทะทรงมาเกิดเป็นมนุษย์ที่บอกว่าอยู่ใน ยอห์นนะครับ บทที่1ข้อ14เนี่ยแต่ว่ากลับไปที่ข้อ1ก่อนที่บอกในปฐมกาล นะฮะ พระวาทะทรงดำรงอยู่ ก็คือพระวาทะเนี่ย ที่มันมาเกิดเป็นมนุษย์ที่เป็นพระเยซูดำรงอยู่อยู่แล้ว ก็คือพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณที่ลอยอยู่เหนือน้ำนั้นในการทรงสร้างในปฐมกาลอยู่ด้วยกัน ถึงใช้คำว่าเอโลฮีมหรือพระเจ้าที่เป็นพระพจน์นะฮะ ก็อันเนี้ยคือเป็นเรื่องของภาษาศาสตร์เป็นเรื่องอะไรผมก็ไม่ใช่นักภาษาศาสตร์นะผมเรียนการตลาดโฆษณามาเพราะฉะนั้นแต่ก็กำลังจะบอกว่า เรื่องนี้เราค้นคว้ากันได้นะไม่จนคือมันเป็นข้อมูลที่มีอยู่นะฮะแล้วก็เป็น เรื่องของเป็น ประวัติศาสตร์ภาษาศาสตร์เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่เขาเรียนกันมาก็เป็นหลายร้อยพันปีแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็จะบอกว่าในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า ก็พระเจ้าพระบิดานะฮะและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า อันนี้ยิ่งชัดเลยบอกอ่ะพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าเอ๊ะพระวาทะ ถ้าเรายังไม่อ่านประโยคต่อไปว่าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าเนี่ย เอ๊ะพระวาทะอยู่กับพระเจ้าก็พระวาทะไม่ใช่พระเจ้าบอกเลยประโยคต่อไปและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า นะฮะแล้วก็บอกในปฐมกาลนั้นพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะนี่ฮะเป็นภาคของการปฏิบัติหรือเป็นมือขวาเป็นสิทธิอำนาจในการสร้างนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นมุกของคริสเตียนแล้วบอกนี่ไงพระเยซูยังเป็นช่างไม้เลยคือเมื่อพระองค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วพระองค์ยังสร้างเลยอันนี้เป็นมุกของคริสเตียนนะฮะโดยทั่วไปที่เขาจะพูดกันแต่ก็ต้องจะบอกว่า สรรพสิ่งสร้างขึ้นมาโดยพระวาทะแล้วบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ เป็นอยู่ได้นอกเหนือจากพระองค์ พระองค์สร้างทุกสิ่งเนี่ย นะฮะแล้วก็ด้วยการตรัสเนรมิตสร้างจากสิ่งที่จากความว่างเปล่านั้นแล้วอยู่ดีก็ขึ้นมาปิ๊งขึ้นมานะฮะอันนั้นคือพระเจ้าแต่นะอันนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นเมื่อวันทรงสร้างนะฮะก็คงจะยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าตื่น ตะการตามากนะฮะทีนี้ก็มาถึงตรงที่บอกว่า ก็ในข้อที่4นะบอกว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตตรงนี้สำคัญละ ก็ใน หนังสือยอห์นเนี่ยจะบอกเลยก็ยอห์น3ข้อ16ใช่ไหมผู้ที่วางใจในพระองค์ก็จะมีชีวิตนิรันดร์หรือในยอห์น4ที่บอกว่าพระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิตการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงที่บอกว่าให้หญิงที่มาหาที่บ่อน้ำใช่ไหมฮะ แล้วก็พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิตพระองค์อะไรเงี้ยก็คือเป็นเขาเรียกเป็นธีม ของชีวิตของความสว่างนะฮะแล้วก็เป็นหนังสือยอห์นก็คือพูดถึงเรื่องพระเยซูเป็นพระเจ้านะก็จะชัดเจนเลยว่า ถ้าอ่านหนังสือยอห์นเนี่ยเขาถึงให้ ผู้เชื่อใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะอ่านหนังสือยอห์นกันนะครับก็จะได้รู้ว่า มามีความสัมพันธ์กับพระเยซูเนี่ยพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าและพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าด้วยนะเพราะนั้นก็ เป็นหนังสือที่ให้บอกให้ชัดเจนก่อนนะว่ามาเชื่อเนี่ยมาเชื่อใครมาเชื่ออะไร ทีนี้เนี่ย ก็มากลับมาดูว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ นะเรา และความสว่างส่องเข้ามาในความมืดแล้วความมืดนั้น ไม่อาจเอาชนะความสว่างได้ตรงนี้สำคัญเพราะว่า ผมชอบพระคัมภีร์ข้อนี้แล้วผมพูดเกือบทุกวิดีโอเลยที่บอกว่า พระเจ้าใน1เปโตรบทที่2ข้อ8ข้อ9ที่บอกว่าเราเป็นผู้หลวงและเป็นประชาชาติบริสุทธิ์ใช่ไหมและพระเจ้าเรียกเราออกมาจากความมืดเข้าสู่ความสว่างนะอันอัศจรรย์ของพระองค์ ก็พอพูดถึง1เปโตรบทที่2ข้อ8ข้อ9เนี่ยผมก็อันนี้ก็เป็นการเกริ่นนำนะในเรื่องความสว่างแล้วก็เรื่องของชีวิตใช่ไหมครับแล้วก็ ในตรงนี้เราสามารถจะไปเรียนได้อีกตอนหนึ่งเลยผมก็เลยอยากจะไม่อยากให้เกิน15 14 15นาทีก็จะกลับมาสรุปเรื่องพระวาทะนะครับในเรื่องพระวาทะบังเกิดเป็นมนุษย์นะครับพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าจะสังเกตเห็นว่าก็ในหนังสือปฐมกาลนั้นนะเราอ่านเราจะไม่เข้าใจไม่เห็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ ใน ความเป็นจริงแล้วคือพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็มีมาตั้งแต่ปฐมกาลแล้วนะครับแล้วก็เป็นการหนังสือยอห์นก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการทรงสร้างนั้นเกิดมาทางพระวาทะนะและพระวาทะบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ นั่นก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับวันนี้ก็อยากจะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเรียนต่อในยอห์นนะครับก็มีอีกหลายตอนนะที่น่าสนใจมากนะฮะแล้วก็ ผมเกิดความคิดที่ว่า เราพูดในเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนและล้ำลึกมานานแล้ววันนี้ก็อยากจะมาพูดเผื่อใครที่เป็นผู้เชื่อใหม่ คนที่สนใจอาจจะยังไม่เชื่อพระเจ้าก็ มาฟังตอนนี้แล้วก็อาจจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยถ้าสนใจเนื้อหาแบบนี้ก็กดติดตามกันได้นะครับ subscribe นะฮะแล้วก็ถ้ายังไงก็ช่วยแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า คือผมเคยอธิบายหลายครั้งเนี่ยผมไม่ได้ต้องการความ มีชื่อเสียงโด่งดัง popular หรืออะไรทั้งสิ้นนะแต่ว่า ถ้าเนื้อหาเนี่ยมันดีและมันเป็นประโยชน์กับชีวิตตัวคุณเองนะฮะแล้วก็มันจะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยเช่นกันนะฮะก็ถึงอยากให้แชร์นะครับก็วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ